และในคลิปนี้นายตึงนือจะมาอัปเดตวิธีการซื้อธีมในร้านค้าธีมของมือถือ oppo ซึ่งในที่นี้เนี่ยจะเป็นเวอร์ชันล่าสุดก็คือ Android สิบสี่ นั่นเองนะครับ วิธีการซื้อจะเป็นยังไงชำระเงินยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ โดยเริ่มต้นนะครับเราจะต้องเข้าไปที่ร้านค้าธีมของเราก่อนนะครับ ซึ่งมันจะอยู่ในแอปการตั้งค่านะครับ เข้าไปเลยครับ พอเข้ามาในการตั้งค่าแล้วนะครับ จากนั้นให้เราไปต่อที่เมนูภาพพื้นหลังและสไตล์นะครับ พอเข้ามาในเมนูภาพพื้นหลังและสไตล์แล้วนะครับ จากนั้นเราจะเห็นว่ามันมีปุ่มธีมอยู่นะครับ ให้เรากดเข้าไปเลย พอกดเข้ามาแล้วนะครับ เราจะพบว่ามันมีปุ่มเปิดร้านขายธีมนะครับ ให้เรากดเข้าไปเลยครับ พอกดเข้ามาแล้วนะครับ ในกรณีที่เพื่อนๆใช้งานครั้งแรกยังไม่ได้ลงชื่อเข้าใช้บัญชี My Oppo นะครับ ทางระบบเนี่ยมันจะมี pop-up เด้งขึ้นมาให้เราลงชื่อเข้าใช้นั่นเองนะครับ ซึ่งในที่นี้เราต้องลงชื่อเข้าใช้เลยนะครับ กดเข้าไปเลย พอกดที่ปุ่มลงชื่อเข้าใช้แล้วนะครับ มันก็จะเด้งมาหน้านี้ครับ ซึ่งวิธีการลงชื่อเข้าใช้เนี่ยมีด้วยกันหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้บัญชี Gmail เบอร์โทรศัพท์ หรือว่าล็อกอินผ่านอีเมลทั่วไป หรือว่าบัญชี ไลน์ นั่นเองนะครับ ซึ่งในที่นี้ถ้าให้ง่ายที่สุดเนี่ยนายตึงหนือแนะนำให้ลงชื่อเข้าใช้โดย Google นะครับ ก็คือบัญชี Gmail ที่อยู่ในเครื่องของเราอยู่แล้วนั่นเองนะครับ เราก็กดเข้าไปที่หัวข้อลงชื่อเข้าใช้ด้วย Google นะครับ พอกดเข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะมี pop-up เด้งขึ้นมานะครับ จากนั้นให้เราเลือกบัญชี Gmail ที่เราต้องการลงชื่อเข้าใช้นะครับ ในที่นี้ผมเลือกเป็นบัญชีนี้นะครับ ตอนนี้เราก็ลงชื่อเข้าใช้เสร็จแล้วนะครับ และถ้าในมือถือของเรามีระบบสแกนลายนิ้วมือเนี่ย ทางระบบจะแนะนำให้เราใช้การสแกนลายนิ้วมือเพื่อยืนยันเข้าใช้งานบัญชีด้วยนั่นเองนะครับ ตรงนี้เราสามารถกดที่ปุ่มเปิดได้เลย แล้วก็ยืนยันด้วยการสแกนนิ้วของเรานะครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แต่ในกรณีที่มือถือของเพื่อนๆเนี่ยไม่มี pop-up ให้ลงชื่อเข้าใช้นะครับ มันสามารถลงชื่อเข้าใช้ได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับ สังเกตที่เมนูด้านล่างครับ มันจะมีเมนูฉันอยู่นะครับ ให้เรากดเข้าไปเลย พอกดเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะมีหัวข้อให้ลงชื่อเข้าใช้นั่นเองนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆสามารถเข้าไปลงชื่อเข้าใช้แบบวิธีข้างต้นได้เลยนะครับเอาละครับ กลับมาที่เมนูหน้าจอโฮมนะครับ ก็คือหน้าหลักของแอปร้านค้าธีมนั่นเองนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่านอกจากธีมแล้วเนี่ย มันยังมีแบบอักษรวอลเปเปอร์ต่างๆนะครับ ในการให้เราซื้อเข้ามาใช้ในมือถือของเรานั่นเองนะครับ จากนั้นเพื่อนๆก็เลือกธีมหรือว่าแบบอักษรที่เราจะซื้อได้เลยนะครับ อย่างในที่นี้ผมจะเลือกเป็นธีม iOS ละกันนะครับ พอกดเข้ามาแล้วเนี่ยในหมวดของ iOS Theme เนี่ยก็จะเห็นว่ามีธีมแบบ iOS มากมายเลยนะครับ ให้เราเลือกตั้งค่ากันนะครับ และเพื่อนๆจะพบว่าหลายๆธีมตอนนี้เนี่ยมันลดราคาอยู่นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นธีมนี้แล้วกันนะครับ เราก็เลือกเข้าไปเลย พอเราเลือกธีมที่เราต้องการซื้อเข้ามาแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตที่ปุ่มด้านล่างครับ มันจะมีปุ่มซื้ออยู่นั่นเองนะครับ ให้เรากดเข้าไปได้เลยครับ พอกดที่ปุ่มซื้อเข้ามาแล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการเลือกวิธีชำระเงินนะครับ ซึ่งวิธีการชำระเงินเนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลยนั่นเองนะครับสำหรับคนที่ใช้งานแอปพลิเคชันธนาคารอยู่แล้วเนี่ยก็จะเลือกเป็นพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ จากนั้นพอเราเลือกวิธีชำระเงินเสร็จแล้ว ให้เรามากดที่ปุ่มชำระเงินทันทีได้เลยนะครับ พอกดที่ปุ่มชำระเงินแล้วนะครับ มันก็จะมาที่หน้าพร้อมเพย์แบบนี้นะครับ แล้วเราจะพบว่ามันมี คิว อาร์ Code ให้เราสแกนชำระเงินนะครับ ตรงนี้ให้เรากดที่ปุ่มบันทึก คิว อาร์ หรือว่าทำการแคปหน้าจอได้เลยนั่นเองนะครับ หลังจากได้รูป คิว อาร์ แบบนี้แล้วนะครับ ให้เรากลับออกมาที่หน้าหลักครับ แล้วไปที่แอปพลิเคชันธนาคารของเรานะครับ พอเข้ามาในแอปธนาคารแล้วนะครับ จะพบว่าทุกธนาคารเนี่ยมันจะมีปุ่มสแกนอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านล่างตรงกลางเลย ให้เรากดเข้าไปเลยครับ พอกดเข้ามาแล้วมันก็จะเข้ามาหน้าจอสแกนแบบนี้ จากนั้นให้เราสังเกตสัญลักษณ์กรอบรูปเล็กๆที่อยู่ทางมุมซ้ายหรือว่ามุมขวา แต่ละธนาคารอาจจะแตกต่างกันนะครับ แต่ถ้าเป็นธนาคารกรุงไทยเนี่ยจะอยู่ในมุมซ้าย ให้เรากดเข้าไปเลยครับ พอกดเข้ามาแล้วก็จะเห็นว่ารูปล่าสุดของผมเนี่ยก็จะเป็นรูป คิว อาร์ Code นะครับ เราก็เลือกเข้ามาได้เลยนะครับ จากนั้นเนี่ยทางระบบทำการเด้งสแกนอัตโนมัติเลย แล้วก็จะอยู่ที่หน้านี้ครับ ยอดเงินที่เราจะชำระก็คือ สิบเก้าจุดห้าศูนย์ นั่นเอง จากนั้นกดที่ปุ่มถัดไปครับ แล้วให้เรายืนยันชำระเงินอีกหนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นใส่รหัส เอ ที เอ็ม ของเราเพื่อยืนยันนะครับ เรียบร้อยครับ ตอนนี้เราชำระค่าธีมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กดที่ปุ่มเสร็จสิ้นได้เลย แล้วจากนั้นเนี่ยเรากลับไปที่หน้าชำระของร้านค้าธีมนะครับ ของพร้อมเพย์นี้นะครับ มันจะขึ้นอัตโนมัติเลยว่าเราชำระเงินสำเร็จแล้วนั่นเองนะครับ จากนั้นก็กดที่ปุ่มย้อนกลับได้เลยครับ แล้วกดที่ปุ่มเสร็จแล้วได้เลย เรียบร้อยครับ จากนั้นทางระบบจะทำการดาวน์โหลดธีมให้อัตโนมัตินะครับ แล้วก็ติดตั้งใช้งานให้แบบอัตโนมัติแบบนี้เลย และเรียบร้อยครับ ตอนนี้ผมได้ธีมใหม่ตามที่ผมซื้อเมื่อสักครู่แล้วนั่นเองนะครับ และเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากกลับไปใช้ธีมเดิมเนี่ย เราก็แค่เข้าไปที่การตั้งค่านะครับ แล้วก็ไปที่เมนูภาพพื้นหลังและสไตล์นะครับ จากนั้นก็ไปที่ธีมนะครับ เหมือนเดิมเลย พอเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามีธีมที่เราเคยใช้งานอยู่นั่นเองนะครับ อย่างในที่นี้ของผมก็จะมีสองธีมนะครับ เราก็สามารถเลือกกลับไปใช้ธีมเดิมได้เลยแบบนี้นั่นเองนะครับ ง่ายๆเลยนั่นเอง หวังว่าจะมีประโยชน์และก็สร้างความสุขให้กับเพื่อนๆที่ใช้งานมือถือ oppo ทุกท่านนะครับ สุดท้ายนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้นายตึงหนืดฝากกดถูกใจกดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับ และต้องไม่พลาดที่จะกดติดตามทุกช่องทางที่ได้รับชมนายตึงหนืดด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบายครับ